อ่าสวัสดีครับวันนี้อ่าดีเจหนุ่มนะครับหมอหนุ่มก็มาอยู่ที่อ่าจรัญหนึ่งเจ็ดห้าครับวันนี้ก็มีสะพานบุญนะครับร้านเอ่อ สโมกกี้ไบค์ในตำนานนะครับถ้าใครเคยเห็นสโมกกี้ไบค์ในตำนานนะครับนี่ครับนี่เดี๋ยวเราจะฉายให้ดูนะครับสโมกกี้ไบค์ในตำนาน นี่ครับมา นี่ครับร้านสโมกกี้ไบค์ในตำนานถ้าเราเคยเห็นนะครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องๆหน่อยนะครับว่าวันนี้ใครมาเป็นสะพานบุญนะครับน้อง เนี่ยฮะ <laughs> น้อง
อีอีอีซ้อบางกรวยพี่อีซ้อบางกรวย
ใครนะครับ อีซอยบางกรวยนี่ครับนี่โอ้โหวันนี้ก็มันมืดเลยครับก็เลยอ่าอะไรก็ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ชุกลูกครับวันนี้ดีเจหนุ่มนะครับก็มา มาสำรวจนะครับว่าน้องเขาแจกหมอหนุ่มด้วยนะครับก็คือดีเจหนุ่มนะครับก็เดี๋ยวจะลง YouTube
ฝากร้านหน่อยพี่
ฝากร้านนะครับอ่าฝากร้านนะครับฝากร้าน
ร้านอยู่หน้าจรัญเจ็ดห้าครับพี่
ครับผม อ่าเดี๋ยวอ่าพูดเลยครับ
ครับ
ร้านอยู่ไหนนะครับ
หน้าจรัญเจ็ดห้าครับ
ครับผมนี่ครับแจกครับก็แจกครับนี่ครับนี่ร้านสโมก กี้ไบค์ในตำนานนะครับนี่อยู่ตลาดเจ็ดสิบห้าครับนี่วัดพานุรังสีนะครับนี่เลยครับถ้าใครมาก็ช่วยอุดหนุนน้องหน่อยนะครับนี่ครับจรัญเจ็ดสิบห้านะครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องๆก่อนนะครับ ก็ วันนี้ก็มีใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าคนเยอะนะครับหน้าโรงเรียนมีเด็กมากินแล้วก็ถ้ามีใครจะมาอุดหนุนนะครับก็ เนี่ยถ้ามีใครมาช่วยอุดหนุนนะครับก็บอกนะครับว่ามีร้านร้านนี้นะครับเนี่ยวันนี้แสงมันมืดครับก็มาจูรูหูครับก็ลงลงให้ก็ให้พอรู้นะครับว่าอ่าอยู่ซอยจรัญเจ็ดสิบห้านะครับร้านสมุนไพรนี่ครับ นี่เลยครับก็แจกครับก็แจก มาเนี่ยครับเพราะว่ามันมีเด็กอยู่ข้างหลังก็เลยฉายอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับก็เดี๋ยวไปจะลง TikTok ให้วันอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับตามสบายเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายถึงแปดนาที อันนี้เพิ่งเปิดร้านมาอยู่ที่วัดพานุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับแสงเมื่อแสงไม่เข้าเลยครับมาตรงนี้ครับแสงเข้ามากเลยนะครับ ไม่เอากล้องกันนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
มันมืดมันมืดนิดหนึ่งนี่ครับเป็น เอาตามสบายครับเก็บของเก็บอะไร
นี่สัมภาษณ์พี่คนนี้เลยพี่บอกว่าถามว่าไส้กรอกอร่อยไหมพี่
อ่า ให้ให้สัมภาษณ์ใครนะ
สัมภาษณ์นี่เลยพี่
อ๋อ
ทางร้านพี่ไส้กรอกอร่อย
คนนี้เหรอคนนี้เหรอ
นี่พี่ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิงพี่
ไปไหนละ
นี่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 
อ๋ออันนี้สัมภาษณ์ไม่ได้ <laughs> เจ้าของร้านอยู่นี่ใช่ไหมโอเค ก็เดี๋ยวเนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรจะสัมภาษณ์มากมายว่ามันมืดตึ๊บเลยครับนี่ครับ นี่วัยรุ่นทำกินครับวัยรุ่นทำกิน <laughs> อร่อยไหมครับสโมกกี้ไบค์ครับ
อร่อยครับ
อร่อยนะครับก็วันนี้ก็
ทำจริงพี่ไม่ได้ทำทรง
ผ่านมาเลย <laughs> ทำทำจริงทำจริงนะ
ทำจริงพี่ไม่ได้ทำทรงนะพี่
ครับผม จะทำไงถึงแปดนาทีนะโอ้โหวันนี้แบบมาแบบมืดแล้วนะครับ
เฮ้ยอันนี้ขนมเค้กใครวะ
เออ นี่มันมามืดแล้วนะฮะ นี่ครับเด็กๆมาก็มากินกันอะไรกันนะครับนี่ฮะเห็นนะฮะ ร้านสโมกกี้ไบค์โน่นนี้ครับตัวนี้ขอถ่ายแป๊บนึงครับ ไม่ทันแล้ว นี่ร้านสโมกกี้ไบค์นะครับหน้าวัดพานุรังสีครับ ช้าไปนิดนึงครับช้าไปนิดนึงฮะก็ อยากจะโฆษณาให้ครับว่าอร่อยมากนี่ครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเขามาแจกเขามาแจกหมอหนุ่มก็ขอ ขอถ่ายเขาครับขอถ่ายเขาก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ครับ วัดพนุรังสีครับ นี่ขอขอถ่ายเขาก่อน สโมกกี้ไบท์นี่ฮะร้านพนุรังสี นี่อยู่ตรงข้ามเลยครับมันมืดครับมันมืดนิดนึงโอเคครับนี่ฮะ จรัญจรัญเจ็ดสิบห้าครับจรัญเจ็ดสิบห้า เนี่ยเห็นไหมครับอย่าฉายให้ดูเลย นี่ครับจรัญเจ็ดสิบห้า โอเคครับโอเค มาหมดกล้องทีนะครับนี่ครับ นี่เด็กๆเพียบครับเดี๋ยวเขาจะแจกครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็เสียง มี มีได้ยินหรือไม่ได้ยินก็คอยดูนะครับว่าวันนี้ร้านจะเป็นยังไงครับนี่ครับร้าน โมกี้ไบค์ อ่า ก็ช่วยเข้ามาอุดหนุนนะครับอุดหนุนนิดนึง นี่ครับด้วยรับการแจกครับแจก เด็กๆผู้ใหญ่ เอ่อผู้ใหญ่ใจดีครับก็ เดี๋ยวเขาจะแจกกันนะครับ ใคร ใครอยากจะฝาก ในการทำบุญทำทานหรือว่าแจกโรงทานแล้วก็ติดต่อได้นะครับอันนี้ก็คือเอ่อ ก็เรียกว่าอะไรนะ <laughs> วัยรุ่นทำกินครับวัยรุ่นทำกินนี่เราจะเห็นเห็นนะวัยรุ่นทำกินก็จะเป็นอย่างนี้ครับเขาเก็บ อะไรต่างๆนานาครับนี่ฮะเห็นไหมครับวัยรุ่นทำกินมากๆนี่ฮะนี่ครับซอยวัดซอยครับ นี่รถวิ่งไปวิ่งมาครับวิ่งมาเราจะได้ฉายเห็นว่าวัยรุ่นทำกินเป็นยังไงครับเขาก็จะเก็บร้านนู่นนี่นั่นนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ เอ่อเข้ามาดูสโมกกี้ไบท์ในตำนานนะครับหมอหนุ่มก็ ใช้ตอนที่เขา เอ่อเก็บข้าวเก็บของนะครับเนี่ยครับมีเยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมาย นี่นะครับ ครับผม ครับ อันนี้ครับ พอเขาเก็บร้านเขาเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับอ่าเราขอถ่ายอนุญาตเรียบร้อยแล้วครับว่าเด็กๆเขาจะเอ่อทำมาหากินกันถึงเขาจะวัยรุ่นเอ่อเขาก็ทำมาหากินช่วยกันเป็นทีมนะครับแล้วก็นี่ครับที่เราเห็นกัน แพ็คใส่ ถุงใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็วันนี้ไม่ได้เตรียมไมค์มาหรือว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับเพราะว่าถ่ายแบบ เร็วๆเลยครับเร็วๆมากเร็วมากเลย ถ่ายแบบเร็วมากแล้วก็มันมีไฟเชลซีใช้มือใช้มือถือเลยครับเพราะว่าเอ่อเขาแจกให้หมอหนุ่มกินนะเขาแจกให้หมอหนุ่มกินครับเพราะว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ แจกสโมกกี้ไบท์ในตำนานให้หมอหนุ่มกินเลยคือดีเจหนุ่มเลยครับแล้วก็เขาแจกให้กับ บุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือใครก็ได้นะครับก็เรียกว่า อ่าเนี่ยแหละครับ <laughs> อีกทีนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรนะครับอะไรบางกรวยนะครับ
อีซ้อบางกรวยพี่
อ่าอีซ้อบางกรวยนะครับนี่ครับ
เสามีแต่ให้พี่
มีแต่ให้นะสุดยอดสุดยอดเลยครับเนี่ยฮะอ่าตามสบายเลยครับ นี่นะครับ <laughs> ก็อันนี้หกนาทีหกนาทีกว่าแล้วครับ อันนี้พาไปดูอันนี้ก็จะมีเอ่อร้านที่ต้มที่เราเคยฉายไปนะครับร้านข้าวต้ม เนี่ยร้านข้าวต้ม ข้าวต้มสามบาทห้าสิบแล้ว ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดเอ่อพานุรังสีนะครับข้าวต้มสามบาทสิบเคยฉายไปเรียบร้อยแล้วครับ ที่โรงอะไรครับนี่ครับ อันนี้ถ้าเราผ่านมาปุ๊บเราก็เจอปากซอยจรัญเจ็ดสิบห้านะครับ ก็จะมีสโมกกี้ไบท์ในตำนานนะครับสโมกกี้ไบท์ในตำนาน อ่าวัยรุ่นทำกินเขาเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองสามทุ่มแล้วครับ อ่าเขาจะเก็บประมาณเย็นๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องไปทำมาหากิน หรือว่าพาลูกๆไปอ่านอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะมาขายต่อ อ่าเนี่ยครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดียังไงก็ช่วยอุดหนุนน้องก็หน่อยนะครับ วัยรุ่นทำกินครับสโมกกี้ไบท์ในตำนานนะครับสโมกกี้ไบท์ในตำนานครับนี่ฮะ ยอดสุดยอดเลยครับ อ่า หมอหนุ่มก็ดีใจนะครับ ว่ามีวัยรุ่นทำกินเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กแว้นอย่างเดียว <laughs> เขาไม่ใช่เด็กแว้นแล้วก็ว่าเขาเป็นวัยรุ่นที่ทำมาหากิน แล้วก็ช่วยเอ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ ฝากฝากกดติดตามหรือว่าช่วยมาดูปากซอยเจ็ดสิบห้าถ้าใครอยากจะทำบุญ ไปเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ในงานต่างๆนานาหรือแจก คนกินทำมาหากินก็มาดูที่ปากซอยเจ็ดสิบห้าได้เลยครับสโมกกี้ไบท์ในตำนานนะครับ นี่เก็บของแล้วครับวัยรุ่นทำกินครับ อ่าก็เหลืออีกอ่าหนึ่งนาทีครับพอดีเป๊ะเลยครับเขาจะเก็บของเรียบร้อยแล้วครับ อ่า นี่แหละครับ วันนี้ก็ได้ภาพประมาณนี้ครับเพราะมันมืดนิดนึงนะครับ เราก็ช่วยเป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับเด็ก ๆนะครับ ที่เขาทำมาหากินนะครับ ก็ ดีใจครับที่เด็ก ๆทำมาหากิน นี่เลยครับแขวนรถเลยครับนี่ครับ ไปแบบดิบๆเลยครับ อ่า นี่ครับ นี่เลยฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เป็นสะพานบุญนะครับ ครับผมนี่ครับ นี่แหละครับ นี่เต็มเลยครับเป็นเลยครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้คนนะครับ นี่ครับสโมกกี้ไบอร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ วันนี้ก็ ดีเจหนุ่มหรือว่าหมอหนุ่มก็เป็นสะพานบุญเกี่ยวกับจะเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เขาเลี้ยงนะครับ อีซ้อบางกรวยนะครับ ก็ดีเจดีเจหนุ่มนะครับ วันนี้หมอหนุ่มนะครับ ก็ไม่ได้เอา ไมโครโฟนหรือเอาเสียงออกมา เพราะว่ามันมัชุโลหุเห็นเขาแจกดีเจหนุ่มวันนี้ผมก็เลยถ่ายทำก็ติดตาม เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า ที่ชลบุรีของดีเจหนุ่มคนนี้ได้นะครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปทำ YouTube ที่ต่างประเทศที่แคนาดาปีหน้านะครับ ก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับ อร่อยมากๆนะครับ ขอบคุณครับ